วันนี้ได้ปิดตาหลวงพ่อเฮียงวัดป่านะครับ อันนี้เลี่ยมเดิมเลย โอ้โหเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะพบเจอนะครับอ่าเป็นเนื้อผงจุ่มลักนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณโทนๆเลยแบบเนี้ย พระเครื่องโซนแบบเนี้ยจะพบเจอน้อยหายากนะครับ พบเจอน้อยหายากนี่เลี่ยมเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเฮี้ยงวัดป่านะครับนี่เดี๋ยวส่องให้ดูโอ้โหเนื้อหา แม่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะนี่ อือหือ แม่เดิมดีจังดูเนื้อหานะครับนี่ผงพุทธคุณเต็มเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเห็นไหมครับนี่ นี่ที่อยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันน้ำเต้าแบบนี้ ยันน้ำเต้าแบบนี้นะครับ ก็จะแยกจากวัดอื่นเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมตรงที่ด้านบนมีอุณาโลมนะครับนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ถ้าไม่ส่องกล้องจะมองเห็นนะครับนี่แบบนี้นะครับที่ตรงนี้นะ ตรงด้านบนยันน้ำเต้าเนี่ยจะมีอุณาโลมแบบนี้นะครับ ทุกองค์เลยนะครับ ก็เนื้อดำก็มีนะครับเห็นไหมนี่ก็จะแยกพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แบบนี้เนี่ยก็มีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ หลักพันแน่นอนนะครับ บางท่านอาจจะขายถึง สามสี่ พันนะครับนี่วันนี้ก็เอามาให้พี่ได้ชมกันนะครับ จดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ แบบนี้มีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับ ถ้าหากพี่ๆพบเจอเนี่ยจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ เรามีโอกาสเดินเจอได้นะครับ ในสนามหรือว่าในบ้านเนี่ยเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ สุดยอดพระปิดตาสายชลบุรีนะครับ